ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อจะวางแผนให้ครูอ้วนใช่ไหม
นี่คือนี่คือนี่คือฉากที่สุดท้ายที่ชอบเลย
อืมส้มตำอร่อย
รู้ไหมว่ามันดียังไง รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่ รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอเท่านั้น ที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้า โลกที่มีแต่ความว่างเปล่า ฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ เธอเท่านั้นที่ทำช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ
นายบอกว่าชอบฉันอย่างที่ฉันเป็น แน่ใจนะ
อืมแน่ดิ
อันนี้ร้องเสร็จแล้วเหรอ เธอทั้งนั้น
ขอบคุณสุดตะวัน ให้เฮาได้พอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวความ happy ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ ได้เจอได้เจอได้เจอ เธอสุดที่รัก
รักแม่เลย
เป็นจังไหน เห็นจังสี่แล้วมักอยู่บ่
ไม่จอบแล้ว
อะไรนะ
แต่ว่า
แต่ว่า
รักเลยนี่
มือ
เปิดเลย
ไปเลยค่ะ
อันนี้นอกให้มันพูดภาษาบ้าน
น่ารักนะ ขอบคุณสวงสวรรค์
ไม่หรอก
ให้เราได้เจอ อันอันที่เป็นเขียนว่าสามไม่เฉยอะค่ะ
น่าครูเป็นภาษาบ้านเหรอ
น่ารักดีเนาะ นักป๊อป
ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวัน ยังไงวะ เออ ไม่ใช่ ผิดแล้วเธอ อีกที เรา
เออ
ไม่ใช่
ถูกแล้ว
ไม่ถูกลืมท่านี้
ก็ไอ้ตรงนั้นที่เมื่อกี้เราเจอ
ขออีกทีดิ
เธอนั่นคือยืดจังหวะเราจะทำไหมอ่ะ
เปิด เปิดปึ๊บ แล้วก็มา
อ๋อมันต้องอันนี้
มันต้องหมุน
เลย
เลย
เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าพวกท่าคู่ต้องมาซ้อมกันให้แม่นเพราะบังเอิญว่าสองสองคู่เนี้ยมันจะลิงก์กันท่าบางอย่างมันจะเหมือนกันเพราะว่าเป็นท่าที่
อืม
ไบร์ทเคยอยากเต้นแบบที่ไบร์ทเคยเห็นโซ่กับเนเต้นแค่นั้นเองแต่มันต้องชัดแล้วก็อย่างที่บอกเห็นป่ะพอไบร์ทพูดแบบไอ้ตรงที่บอกว่าไม่ชอบนี้อะไรเนี่ย
อืม
มันไม่มันฟังไม่รู้เรื่องครูติวถามเลยพูดอะไรอ่ะแต่มารู้จริงแต่รักเลยนี่อะไรเนี่ยถึงมารู้เรื่องประโยคหลังอ่ะ
ชอบเลยนี่นะ อืม อ่า อ่า
แต่แต่ของเนทเขาชัดเจน เห็นจังซี่แล้วมักบออะไรเงี้ยอันนี้คือชัดเจนไง
รักรักบออะไรนะ
อืม
ฮักบอ
เป็นจังไดเห็นจังซี่
เป็นจังได
แล้วมักอยู่บ่
แล้วมักอยู่บออ่า
เออ ไบร์ทพูดดิ
ไม่ชอบแล้ว
เออมันต้องดังๆต้องแบบเนี้ยเพราะเมื่อกี้
เอออย่าง
เหรอ
พอไบร์ทพูดว่า
นี้แหละอย่างนี้แหละ
ปุ๊บไบร์ท
ไม่ชอบแล้วเหรอ
ชอบแล้ว
อ๋อ
ไม่ชอบแล้ว
เอาใหม่ดิ
เอาภาษาใต้ดิ
ดังๆชัดๆ
เออต้องดังๆกว่าไว้ไม่ได้ยินว่ะ
นั่นไง ใช่หรอไม่ชอบแล้ว
ยังไงเป็นจังสีอะไรนะ
นี่
ชอบแล้ว
อืม
อ่ะเอาใหม่
เป็นจังได เห็นจังซี่เรามักอยู่บ่
เออ
ไม่ชอบแล้ว
เออ
เออแบบเนี้ยชัดๆนะ
เอออย่างเงี้ย เออ
ไม่ชอบแล้ว
เออ อ่ะขำอีก
แต่ว่า
แต่ว่าต้องชัดๆหน่อย
แต่ว่า
เออแต่ว่า
รักเลยนี่
เออ
เออให้มันชัดๆไม่งั้นมันฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
เมื่อกี้ครูติวยังหันมาถามเลยใบพูดอะไรอ่ะไม่ชอบแล้วไม่จบแล้ว
ไม่พูดอะไรอะคะ
เฮ้ยโอ้
ไม่ชอบแล้ว
มันเป็นฮาคำนี้จังเลยอะ โอ๊ยตายเลย
แต่
ไม่ชอบแล้ว
รักเลยนี่
ไม่ชอบแล้ว
ไม่ชอบแล้วน่ารักออก
โดยโดยรวมทุกคนพรุ่งนี้เป็นวันซ้อมใหญ่พรุ่งนี้
อืม